ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเพื่อนๆ ครับ วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่โป๊ะนะครับผม มาให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆ ครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมที่ไม่ค่อยได้เห็นได้เจอในสื่อสารออนไลน์นะครับผมเพื่อนๆ ครับ ผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆ เหรียญนี้สวยมากเลยนะครับผมเพื่อนๆ ครับ ถ่ายครึ่งองค์นะครับผมเพื่อนๆ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของเหรียญนะครับผมเพื่อนๆ ครับ ก็จะมียันต์นะครับผม อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านข้างของเหรียญเลยนะครับผมเพื่อนๆ ครับ ด้านล่างของเหรียญก็จะมีตัวหนังสือนะครับผมที่เขียนคำว่าพระครูปิยะเขมคุณนะครับผมเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนได้ดูได้ชมนะครับผมเพื่อนๆ ครับ ว่าใบหน้าของหลวงปู่นะครับผมมีความสวยงามแล้วก็ชัดเจนมากนะครับผมเพื่อนๆ ครับ เอาให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆ ครับ เผื่อมีเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนที่ยังหาอยู่นะครับผมเพื่อน ใบหน้าของหลวงปู่ก็ประมาณนี้แหละครับผมเพื่อนๆ ครับ คือเหรียญนี้สวยมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนดูด้านข้างของเหรียญนะครับผมเพื่อนๆ ครับ เอาแบบให้แบบชัดเจนไปเลยนะครับผมเพื่อนๆ ครับ เหรียญสวยมากครับ เหรียญนี้ครับเพื่อนๆ ครับผม ลงกล้องให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆ ครับ ด้านข้างของเหรียญนะครับผมเพื่อนๆ แล้วก็ผมก็จะให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับผม ได้ดูด้านหลังของเหรียญนะครับผมเพื่อนๆ ครับ ตรงกลางของเหรียญก็จะมียันต์นะครับผม เป็นยันต์ของหลวงปู่นะครับผมเพื่อนๆ ครับ ด้านล่างนะครับผมของเหรียญนะครับผมก็จะมีตัวหนังสือนะครับผมที่เขียนคำว่ากฐินสามัคคีนะครับผมเพื่อนๆ ครับ วัดบ้านเบิงครับผม อำเภอขุขันธ์นะครับผมเพื่อนๆ ครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม รุ่นนี้สร้างเมื่อปี 2520 นะครับผมเพื่อนๆ ครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมเพื่อนๆ ครับ ที่มีความสวยงามแล้วก็ปีลึกนะครับผมเพื่อนๆ ครับ ผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะได้ดูได้ชมนะครับผมเพื่อนๆ ครับ หลวงปู่โป๊ะนะครับผมเพื่อนๆ ครับ หรือว่าพระครูปิยะเขมคุณนะครับผมเพื่อนๆ ครับ ปี 2520 นะครับผมเพื่อนๆ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเพื่อนๆ ครับ ขอบคุณครับ